พี่ปายสวัสดีครับ หนูดาวครับนี่พี่ปายครับพี่ปายนี่หนูดาวครับ
สวัสดีจ้า
โหพี่ปาย เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับน่าจะ10 ปีเลยอะไซส์ยังเหมือนเดิมเลยอะ
ปากดีเหมือนนึกว่าพอแกไม่ได้เป็นไกด์แล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เจอหน้ามันอีกแต่ก็เดินพาสาวๆขึ้นมาอยู่ได้
พี่ปายทำไมเต้าขาวแบบนี้ล่ะหนูดาวครับอย่าไปฟังเยอะนะครับพี่ปายเขาชอบพูดไปเรื่อย
พี่โกหก มันเนี่ยนะไม่เคยพาสาวๆขึ้นมาที่นี่หรอกมาก็แต่แก๊งเพื่อนของมันเนี่ยหนูน่ะเป็นคนแรกที่มันพาขึ้นมาหาพี่บนนี้
ค่ะ
วันหลังอ่ะแกไม่ต้องพาใครขึ้นมาแล้วนะฉันเนี่ยเหม็นขี้หน้าแกจะแย่
ถ้าผมไม่ขึ้นมาจริงๆแล้วพี่จะเสียใจ
ระวังหนูดาวรำคาญไหมคะเห็นพี่แกยุน่ะเถียงกันเป็นเด็กเลย
ไม่เลยค่ะ ฟังแล้วสนุกดีออกค่ะ
งั้น หนูดาวพักห้องนี้นะครับมันอยู่ใกล้ห้องพี่ปลายส่วนผมพักห้องข้างหลังนู่นครับ
ได้ค่ะ
ไปยุไปคุยกับพี่ข้างนอกแป๊บหนึ่ง มา
อุ้ย เอาตีผมทำไมพี่ปายผมเจ็บนะ
แกมันบ้าหรือเพี้ยนวะ หรือไม่ก็เป็นเกย์ ผู้หญิงคนนี้นะ มาดก็ดีสวยก็สวยดันไม่เอา
โอ้ยพี่ปายพูดเบาๆเดี๋ยวหนูดาวได้ยิน
ทำไมอ่ะแกไม่นอนห้องนี้กับเขาเลยล่ะ ยังไงดึกๆแกก็มาหาเขาอยู่ดี
พี่ปายไปกันใหญ่แล้วพี่ พี่พูดแบบนี้กับผมได้แค่คนเดียวนะห้ามพูดต่อหน้าหนูดาวเข้าใจไหม
ทำไมล่ะ
หนูดาวไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆนะพี่
มันยังมีเหรอวะสมัยเนี้ยไอ้ผู้หญิงที่รักนวลสงวนตัว ฉันน่ะเห็นนะร้อยทั้งร้อยไฟแรงเกินเบอร์กันทุกตัว
มีสิพี่ ก็หนูดาวนี่ไง
ฉันเข้าใจ
เข้าใจอะไรพี่
เอาเป็นว่าฉันเข้าใจก็แล้วกันการที่ได้เจอใครสักคนที่ถูกใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะยุ ผู้หญิงคนนี้นะ แก ต้องรักษาเขาให้ดีต่อให้แกรู้สึกจะไปต่อไม่ได้
สายลม
แกก็ต้องอดทน
พา
สู้
ความรักเข้ามา
ลุย จำเอาไว้
ในใจ ขอบคุณที่พา หัวใจสองดวงมาพบผูกพัน ไม่กล้าคิดเลยว่าเราทั้งสองจะได้พบกัน มันดีเหมือนฝัน จนกลัวว่าลมจะพัดหายไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ